เลื่อน TikTok อยู่ดีๆ ก็เห็นคลิปคนเล่นโอเปร่าและจากนั้นก็มีคนคอมเมนต์ว่าเหมือนนิกกี้มินาจเลย
What's up, y'all? It's Nicki Minaj.
ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเหมือน แต่พอดูรูปร่างเท่านั้นแหละ อ๋อ เข้าใจละ
I got a big fat ass.
พอพอเดี๋ยวคลิปติดเรท ไหนลองเล่นตัวนี้หน่อยซิว่ามันจะเหมือนนิกกี้มินาจแค่ไหน ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าตัวนี้แม่งเล่นยากชิบหายเลย สวัสดีครับน้องอีไลแหมมีนกทำไมไม่ให้พี่ดูใกล้ๆหน่อยล่ะ
อย่ามายุ่งกับกู
อ้าว ก็แค่ขอดูนกเฉยๆ ไม่ได้อยากดูนกเขามึงสักหน่อย มาเร็วเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ช่วยด้วยครับผมโดนนิกกี้มินาจไล่ตบ นอกจากมันจะไล่ตบผมแล้วมันอยากจะดูนกเขาผมด้วย
เฮ้ย กูอยากดูนกฮูกมึงไม่ได้อยากดูนกเขามึง ถ้าอยากให้กูดูนกเขามึงอะมึงมั่นใจยังว่าของมึงอะใหญ่ยาว คลิปนี้กูจะโดนไหมวะ จะวิ่งหนีไปทำไมล่ะครับ ในเมื่อมึงก็ต้องโดนตีนกูอยู่ละ เชิญนั่ง อย่าหนีล่ะ
Nicki Minaj, is that you? Nicki, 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 let's go to the beach. H, let's go get away.
โอ้โห นิกกี้มินาจบ้านไหนมันปาผ้าคลุมแล้วเป็นผีกระสือวะ หยอกๆนะครับ ไม่มีเจตนาจะตั้งใจด่าศิลปินที่ตัวเองรักหรอกครับ เฮ้ย กูลอยหามาชาตินึงนะละ พวกมึงไม่คิดที่จะมาช่วยเพื่อนมึงหน่อยหรอ แถวนี้มีคนไหมหูไม่ขึ้น เดินกลับดีกว่า อ้าว มาช่วยเพื่อนแบบนี้ มันจะไม่ได้โดนตบละ มันจะโดนเคลี้ยงรองเท้าแทน โดนนี่หน่อยเป็นไง อ้าว แขนสั้นไปหน่อย คือมึงจะมาวนกำแพงอะไรแถวนี้รู้ใช่ไหมกูเป็นตัวยังไง ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนมาด้วย เจอนี่หน่อย เอ้า เฮ้ยทำไมกูตีไม่โดนวะ กูคิดไปเองหรือว่ามันเป็นที่เกม มันใช่ที่ผมคิดใช่ไหม
ถ้ามึงสงสัยอะไรก็อย่าเอาคำถามมาลงที่กูดิ
แล้วมึงจะมาเดินบังกูทำไมล่ะ อีไลเอ้ยไม่ต้องหนีหรอกสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี ไม่ต้องห่วงหรอกความปลอดภัยดีๆ นิกกี้มีให้เสมอ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเบียวละ
ถ้าไม่เบียวจะเป็นหนึ่งเดียวกับนิกกี้ได้ไง
แถวบ้านเรียกว่าไม่เต็มครับ
งั้นมึงก็ไปไกลๆตีนกูละกัน ตอนนี้ทั้งเกมเก็บได้แค่คนเดียวเอง คงถึงเวลาละที่ต้องออกตามล่า คือเมื่อไหร่จะเจอซื้ออ่ะ ก็เหลือเครื่องเดียวแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่จะเจออ่ะ
Oh my God! A tornado is forming! Bye!
อ้าว แบบนี้สนุกละ
What's up, y'all? It's Nicki Minaj.
จะมาเฮลมงเฮลมีไร อ้าว แขนสั้นอีกละ น้องนักเชิดหุ่นอย่าเพิ่งหนีดิ เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังเอง ไม่โดน แต่สุดท้าย ดูนะ ก็หนีไม่รอดอยู่ดี เหลือเครื่องสุดท้ายแบบนี้จะจุดหรือไม่จุด แล้วมาจุดตอนที่กำลังอุ้มพอดี โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อกี้มันอาจจะดูไม่ตลกไปหน่อยพอดีว่าคิดมุกอะไรไม่ออกอ่ะถ้าคิดออกมันก็คงเป็นมุกอะไรที่โคตรแบบเลอะเทอะไปหน่อย ไหนลองมาเช็คดูนักเชิดหุ่นหน่อยสิว่าเพื่อนมันจะมาช่วยไหมหูก็ขึ้นนะ รู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์ไม่ดีเลยอ่ะงั้นก็ลองไปเช็คตรงประตูแล้วกันแล้วว่าจะมีคนไปเปิดไหมก็ไม่มีนะเอ้ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละนั่นไงกูว่าละมึงโดนกูตบเรียงตัวแน่แล้วมึงจะใบ้กูทำเหี้ยอะไรวะมึงใบ้กูได้แต่มึงหลบตีนกูไม่ได้หรอกถึงตานี้จะเสมอแต่กูก็ยอมเพราะตัวเหี้ยนี่มันเล่นยากชิบหายเลยมาแล้วอ้าวยังไม่ออกกันอยู่หรอแล้วทำไมยังไม่ออกเฮ้ยเริ่มมีความหวังละเพื่อนมึงอะจะออกก็รีบออกอย่าให้กูต้องเอาตีนอะไปฟาดหน้ามันไอ้ที่มึงเอาไว้จับลูกโป่งอะอันนั้นใช่ตีนเหรอ เอเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ กูว่าน่าจะไม่มาช่วยแหละไปดูประตูดีกว่าก็ไม่มีนี่อย่าบอกนะนั่นไงช่วยกันละแทนที่พวกมึงจะช่วยกันและรีบหนีออกไปแต่พวกมึงจะมาอยู่ในแมปเนี่ยนะ ได้มึงจะไม่ได้ออกหรอกบักนักกายกรรม ผมว่าไปดูประตูยังจะดีกว่าอ้าวเปิดละเฮ้ยมึงอะหนีได้ก็หนีอย่าให้กูอดบ่ได้เด้ออัน ไอ้นักกายกรรมมึงอยู่นี่ใช่งั้นมึงเจอตีนกูวิออกได้ไม่ออกนี่ เหมือนจำได้นะว่าต้นคลิปเราบอกว่าตัวละครนักร้องโอเปร่ามันเหมือนนิกกี้มินาจตอนแรกอ่ะผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกกับเม้นต่างชาติอ่ะแต่พอผมดูรูปร่างอีกทีก็ก็เหมือนแหละแต่สุดท้ายยังไงก็ตามมันก็ Big Ass เหมือนกันไปละบ๊ายบาย